รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ บลูพาวเวอร์ ใหม่ มาสด้า สอง สกายแอคทีฟ เบนซิน
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
สวัสดีค่ะ แนนค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Motor Time at Five ค่ะ
ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราสองคนก็จะยังอัปเดตข้อมูลข่าวสารในด้านแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยให้คุณผู้ชมได้รู้กันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
แนนจำได้ไหมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะ เราก็เอาเคล็ดลับในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมาฝากคุณผู้ชม
ค่ะ อ่าใช่
สัปดาห์นี้ก็ขอต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะที่เป็นผู้ปกครองอ่ะเขาชอบเอาเด็กอะนั่งบนตักตัวเองแล้วตัวเองก็คาด
อืม
belt อย่างเดียวไง ใช
อ๋อ ซึ่ง่จริงๆแล้ววิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะคะเพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเด็กเนี่ยจะรับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุนั้น
ผิดใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ก่อนผู้ใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งวิธีที่ถูกต้องควรจะให้เด็กไปนั่งด้านหลังและก็คาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเด็กเล็กก็ควรจะมี baby seat ต่างหาก
ค่ะ ให้ นั่งอ่า baby seat ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะคะ ที่เอามาฝากเพราะว่าบางทีไม่ได้นึกถึงเนาะบางคน
ค่ะ ใช่
ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะในช่วงของ Text Time ค่ะ เราก็ยังคงอยู่กันที่งาน
Consumer Electronics Show สองพันสิบหก ค่ะ ที่ลาสเวกัส
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปดูการเผยโฉม Volkswagen Buddy Concept ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถมินิแวนในศตวรรษที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
ว่าแต่ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็นวัตกรรมจะเจ๋งขนาดไหน
ค่ะ
ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Volkswagen ได้เปิดผ้าคลุมเผยโฉม Volkswagen Buddy Concept รถมินิแวนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รถมินิแวนต้นแบบคันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับเอกลักษณ์ความเป็นรถตู้ของโฟล์คตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มาพร้อมกับหลังคาที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ภายในนั้นก็อัดแน่นไปด้วยความไฮเทคทั่วห้องโดยสาร ทั้งจอแสดงผลขนาดใหญ่ สาม หน้าจอ รวมถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ Switchless มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวการเปิดประตูโดยใช้มือ ฝากระโปรงท้ายเปิดอัตโนมัติด้วยการตรวจจับตำแหน่งเท้า และสั่งการด้วยเสียง โดยมินิแวนต้นแบบคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า โดยใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ที่สามารถทำความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึงเกือบ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟจนเต็มหนึ่งครั้ง ฮุนไดได้เผยแพร่ภาพวิดีโอและข้อมูลล่าสุดของรถไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Ioniq ที่เป็นการฉีกกรอบรถไฮบริดแบบเดิม เนื่องจากว่าฮุนไดได้มีระบบขับเคลื่อนถึง สาม รูปแบบให้เลือกตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบพลังงานไฟฟ้า ระบบ Plug-in Hybrid และระบบไฮบริดในตัวถังแบบเดียว ซึ่ง Ioniq Hybrid ที่จะลงตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ จี ดี ไอ ความจุ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กำลัง หนึ่งร้อยสาม แรงม้า ผสานการทำงานเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สี่สิบสาม แรงม้า ใช้พลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ โดยมีพลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch แบบ หก สปีด Ioniq Hybrid นั้นสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนเพียงอย่างเดียว ได้ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นยังไงบ้างคะแนนนวัตกรรมรถยนต์เจ๋งเนาะ
สวยนะชอบชอบ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
เราก็ยังมีนวัตกรรมเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แต่ก็ต้องรอติดตามสัปดาห์หน้านะ
อ่าว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้นะคะไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Mercedes-Benz All New Nissan X-Trail B Exclusive
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มาถึงช่วงของทริปได้อีกแล้วนัทบอกเลยว่าสัปดาห์นี้พี่แหม่มเขาพาไปพิเศษกว่าทุกๆเทปเลยนะทดลองขับครั้งนี้
พิเศษยังไง
พาไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยเหรอคือ
ใช่ก็คือเขาจะพาไปร่วมทดลองขับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดีไอ
ค่ะ
Blue Power ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อ ไปถึงญี่ปุ่นด้วย
ใช่ก็อยากรู้ไหมว่าบรรยากาศในการทดลองขับวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันกับเราสองคนเลยค่ะ
Streets paved with gold, stories untold. Until it's you and I, the world will be ours. Remember the stars. Let's make this crown come alive. Touch my body till it's up in flames. Make me feel like I am royalty. Oh, we can make a dynasty. Oh, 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 oh. A hidden temple of your soul divine. So won't you open up your heart tonight? Oh, we can make a dynasty, a dynasty.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสู่ช่วงของทริปได้ค่ะวันนี้นะคะโอ้โหพี่แหม่มมานี่เลยค่ะอากาศเย็นเย็นค่ะชอบมากค่ะเพราะประเทศไทยยังไม่เย็นเท่านี้แน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะเรากำลังเดินทางเพื่อมาสัมผัสกับเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะและแน่นอนค่ะทางค่าย Isuzu ค่ะนำเรามาที่ประเทศญี่ปุ่นกับสนามออโตโพลิสค่ะซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่นะคะแล้วก็อยู่ที่นี่เลยค่ะจังหวัดโออิตะเกาะคิวชูในประเทศญี่ปุ่นสนามนี้เป็นสนามที่รองรับเรื่องของการแข่งขันระดับนานาชาตินะคะเดี๋ยวจะไปสัมผัสกับความหนาว แล้วก็ต้องสัมผัสกับตัวรถด้วยว่าจะสู้กันได้แค่ไหน ลุย เขาไม่รอละ รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรค่ะ บล็อกใหม่เลยค่ะ มาแทนขนาด สองจุดห้า ลิตร กำลังแรงสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ที่แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ จุดเด่นแน่นอนค่ะ มีแรงม้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แรงบิดเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักเบากว่าเดิมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีความเร็วจากการทดสอบนะคะ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แถมประหยัดน้ำมันขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย และสำคัญค่ะ มีค่ามลพิษต่ำสุดเลยนะคะ รองรับมาตรฐานยูโร หก หรือยูโร หก ด้วยนะคะ พร้อมระบบส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ แหม่มต้องบอกว่าสเปคแบบนี้มีความโดดเด่นมากในกลุ่มเครื่องยนต์ดีเซลกับรถปิกอัพในระดับเดียวกัน ภายนอกแน่นอนค่ะ การออกแบบนี่ใหม่หมดเลยค่ะ ด้านหน้าใหม่ กระจังหน้าก็แบบใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบรมดำด้วยนะคะ ด้านท้ายแน่นอนค่ะ เส้นสายพร้อมสปอยเลอร์ที่ติดตั้ง built-in มาเลยนะคะ ภายในดีไซน์ล้ำสมัยค่ะ เรียกว่าข้างในกว้างสะดวกสบายด้วยนะคะ ระบบความบันเทิงนะคะ Isuzu จัดมาให้กับ Isuzu Connect World ค่ะ เทคโนโลยีที่เชื่อมต่อโลกภายนอก เข้าถึงง่ายดายมากเลยค่ะ ผ่านสมาร์ทโฟนของท่าน ระบบเสียงก็จัดมาเต็มเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับรถที่ทางค่าย Isuzu เตรียมให้เราในครั้งนี้นะคะ มีจำนวนทั้งหมด หก คันค่ะ มีแบบ สี่ ประตูและ สอง ประตูเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า คัน และอีกหนึ่งค่ะ เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ ทางค่าย Isuzu เตรียมรถเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งเป็นรถทดลองประกอบ Pre-Production นะคะ ทุกอย่างยังจะต้องมีการปรับจูนจากทางญี่ปุ่นอีกครั้งนะคะ ซึ่งนำมาให้เราได้สัมผัสเรียกว่าผิวๆอะชิวๆก่อนเปิดตัว แต่เราก็ขอโฟกัสมาที่รุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ว่าจะขับในสนามนี้เป็นอย่างไรค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ เราขับท่ามกลางความหนาว สาม องศา บวกกับลมแรงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม ในการออกตัวช่วงต้นนี้ต้องบอกว่าอัตราเร่งดีทีเดียวเลยค่ะ การเข้าเกียร์ไม่กระชากค่ะ เนียนและนุ่มเลยนะคะ ต่อเกียร์ไปได้เรื่อยๆค่ะ ขับครั้งนี้ได้สัมผัสว่าเกียร์สามเนี่ยแค่เกียร์สามนะคะ เราสามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ พอเลื่อนไปที่เกียร์สี่ก็สามารถทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพขึ้นไปนะคะ ซึ่งตรงนี้มีระบบ Overdrive นะคะ ที่ตำแหน่งเกียร์ ห้า และ หก ด้วยค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าขับสนุกเร่งได้เต็มที่แถมมีระบบ Genius Sport Shift นะคะ ช่วยบอกตำแหน่งเกียร์พร้อมแจ้งเตือนให้ว่าคุณต้องเปลี่ยนเกียร์ตามที่ความเหมาะสมด้วยนะคะ ซึ่งสนามนี้ต้องบอกว่ามีโค้งเยอะมากค่ะ และโค้งนี้นะคะไม่ทำให้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นี้เสียอาการใดๆเลยค่ะ ควบคุมง่ายนะคะ เพราะว่าการเซตช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าเซตมาดีมากเลยค่ะ เกาะถนน บวกกับทางที่เราวิ่งนะคะ เป็นเนินขึ้นลงโดยลวงตาเลยค่ะ ต่อระยะทางในสนามของ Autopolis นี้นะคะ อัตราเร่งบอกได้เลยค่ะ ต่อเนื่องได้ดีไม่มีตกค่ะ แล้วก็ทางตรงนี่อัดสปีดได้เต็มๆค่ะ กับแรงม้าที่ให้มาเรียกว่าเรียกได้เต็มเหนียวเลยค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้ คุณไม่ต้องเสียใจค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ คุณจะได้พบกับรุ่นเกียร์อัตโนมัติอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางค่ายอีซูซุพร้อมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคมนี้แน่นอนค่ะ โอเคแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วแล้วนะคะสำหรับพี่แหม่มนะคะวันนี้ได้มาสัมผัสแล้วก็ทดลองขับนะคะ กับเจ้านี่เลยค่ะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เรียกว่า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ในวันนี้ที่ได้ลองกับสนาม เรียกว่าเป็นสนามที่ไว้สำหรับแข่งขันรถยนต์เนี่ย ต้องบอกว่าในการขับขี่เนี่ยได้หลาย ๆ เรื่องได้หลายราวนะคะ หลายคนถามว่าเครื่องแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เป็นยังไง มันบอกได้เลยว่ามันใช้แค่เกียร์สามกับเกียร์สี่สำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ก็ได้ถึงความสัมผัสว่าเฮ้ยเกียร์สามเนี่ยมันสามารถลากไปถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ถ้ายิ่งเกียร์สี่เนี่ยคุณแตะไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือหนึ่งร้อยสี่สิบ ยังได้อยู่เลยนะคะ ยังไม่ต้องไปถึงเกียร์ห้าเลยค่ะ เรียกว่าวันนี้ต้องบอกว่าความคล่องตัวหรืออะไรต่างๆแรงที่ทุกคนถามว่าเครื่องเล็กจะแรงอยู่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ายังไหวอยู่ค่ะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เยี่ยมเลยค่ะ แต่ที่แน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจไปที่โชว์รูมแล้วก็ขอทดลองขับนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจและลองดูว่าเข้ากับคุณไหม เหมาะกับงานที่คุณจะซื้อและไปใช้หรือเปล่านะคะ เอาล่ะ แล้วติดตามหน่อยนะคะว่าเสาร์หน้าจะพาไป ขับคันไหนต่อ ตอนนี้สั่นแล้วทั้งแหม่มตากล้องด้วย <laughs> ไม่อยากบอก หนาวมาก โอเค เจอกันเสาร์หน้า เดี๋ยวขอไปเมาท์มอยกับสตาฟก่อน
เป็นไงบ้างนะชอบไหม
คือไม่ไม่ชอบแต่อิจฉาเบาๆ
อิจฉา
คือแบบว่าได้ไปอากาศหนาวแล้วก็ได้ไปทดลองขับรถ
ค่ะ ใช
และที่สำคัญได้ชมบรรยากาศสวยๆ
่
งามๆที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเฮ้ย
ทำไมเสียดาย
มากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ไปพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเราสองคนใหม่ค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหนสไตล์ไหนก็ฟัน
อ่ะช่วง Motor News วันนี้แนนมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกคะ
ค่ะ แน่นอนนะสัปดาห์นี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้กันอีกเช่นเคย ก็ก่อนอื่นก็บอกเลยนะก็จะเป็นข่าวของค่ายทาทาแล้วก็เชฟโรเลตแต่ว่าจะเป็นข่าวในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันกับเราสองคนค่ะ
ค่ะ
เชฟโรเลตประเทศไทยเชิญสื่อมวลชนทำเวิร์กช็อปแนะนำเทคโนโลยีใหม่ใน Chevrolet Captiva ที่มีระบบ MyLink และสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน CarPlay และ Android Auto ได้ตลอดเวลา ช่วยให้เข้าถึงการสื่อสารได้ทุกรูปแบบ รวมถึงการทดสอบระบบป้องกันอุบัติเหตุแบบ Active ช่วยลดการสูญเสียหรือหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งระบบต่างๆนี้ได้ติดตั้งในรถยนต์ Chevrolet Captiva รุ่นปี สองพันสิบหก เป็นต้นไป ทาทามอเตอร์สประเทศไทยเปิดตัวรถบรรทุกใหญ่ สอง รุ่น สู่ตลาดในประเทศไทย เดินหน้าทำการตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ของทาทาแดวู ตอบรับตลาดรถยนต์บรรทุกในไทยที่มีศักยภาพสูง รวมถึงการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี จะทำให้ความต้องการด้านการใช้รถเพื่อการพาณิชย์มีมากขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะการขนส่งในระยะทางไกล หรือขนส่งข้ามประเทศที่จำเป็นต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขนส่งได้เป็นจำนวนมากต่อครั้งพร้อมขยายผู้จำหน่ายเพิ่มเป็น ยี่สิบหก แห่งภายใน สอง ปีนี้
ค่ะก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วค่ะถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอยากจะชมรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปได้ที่
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มอเตอร์ไทม์ออนไลน์ ดอท ที วี ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่ YouTube Channel เพียงคุณผู้ชม search คำว่า
Motor Time at Five ค่ะก็สามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่แบบง่ายๆสะดวกสบายมากเลยแต่ว่าวันนี้
ค่ะ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ